อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้น้าบ่าวเอาให้กินแก้เผ็ดเด้อนม
โดย
กับขนมเผ็ดบ่ตำบักหุ่ง
บ่เผ็ดปานใดดอก
บ่เผ็ดปานใดบ่
โดย
โดยอ่ะนิบไม้แหน่น้อยนึงเสียงลมมันค่อนข้างสิแฮงแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า มื้อนี้ก็อากาศค่อนข้างสิหนาวอยู่เนาะหนาวบ่ยามเช้าๆ
บ่หนาวปานใดดอก
เอ้าคือว่าบ่หนาว เจ้าบ่หนาวบ่
โดย
อ้าวไปหดผักอยู่บ่ตอนเช้า
หดอยู่
เจ้า กินจักคนตำบักหุ่ง
3 คน
สามคน
โดย
ตำหลายบ่
หลายอยู่หมดกินแหละ
เบิดแหละ
โดย
น้าบ่าวมาบ่ทันซ้ำ
โดย
อาโกยพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิ
บ่แซ่บดอก เฮาตำเด้อ
บ่แซ่บ เอาคือว่าบ่แซ่บ
บู้คือกะเด้
บ่สิกินฝีมือเจ้าอยู่
บ่แม่นฝีมือเฮา
เจ้าตำเป็นอยู่หรอวะ
เป็นอยู่แต่มันเผ็ดฝีมือเฮา
เอ้า จะมักกินเผ็ดบ่
โดย
มักกินแบบ จัดจ้านเลยเนาะเอาแบบเผ็ดๆเลยเนาะ
โดย โดย
ปา โอ้คนในครอบครัวนี่กินเผ็ดเบิดบ่
บ่
กินเผ็ดแต่เจ้าผู้เดียว
ผู้เดียว โดย
ปา
เฮามักกินเผ็ด
เจ้ามักกินเผ็ด
โดย
บ่ย้านเป็นกระเพาะบ่
บ่ บ่เป็นดอก
เอ้า อันตรายได้กินเผ็ดหลาย น้าบ่าวยังกินบ่ได้เลยคุมื้อตะกี้น้าบ่าวก็มักคือกัน มักกินเผ็ดแฮงตะกี้พี่น้องแต่ว่าคุมื้อนี่ มักพริกแบบ ใส่คือว่าใส่บ่วงหนึ่งก็คือว่าแสบท้องไปเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ มันบวกกับเฮาบ่ค่อยกินข้าวเช้าบ่หรือว่าแนวใดเวลาเฮามากินแบบ เทื่อเดียวแล้วมัน อาจสิเฮ็ดให้เฮาแสบท้องหั้นนะ เนาะแต่ว่าเจ้ากินข้าวตรงเวลาอยู่ว่า
โดย โดย
ยามเช้ายามหยัง
กินแล้วค่ะ
กินตรงเวลาอยู่เนาะคือพากันกินแต่เช้าแท้ตำบักหุ่ง
โดย กินแต่เช้าหมู่เฮาว่าไปเลี้ยงงัว
เอาเราจะไปเลี้ยงงัว
โดย
ก็เลยชวนเจ้ากินตำบักหุ่ง
โดย
ทางพ่อกับแม่ไปไสมื้อนี้
ไป บัดเซินเขา
ไปงานดอง
โดย
ไปอยู่บ้านใดนะ
บ้าน หยังนะบ้านแกงหลวงคือกันบ้านแกงหลวง
อ๋อแต่ว่ามันมีอันฝั่งตรงข้ามพร้อมบ่
โดย
อ๋อเก่งหลวงคือกันเนาะ
โดย
โอ้ยามนี้งานแต่งงานเนาะพี่น้อง เพิ่นแต่งงานเนาะ
โดย
พี่น้องกันเองนี่บ่ไปงานแต่ง
โดย นะอยู่เฮือนป้าเฮาเขาเปิดประตูแล้ว
มื้อนี้ได้
โดย
เปิดแล้วเรียบร้อยแล้ว
เปิดมื้อนี้แหละ
เปิดแล้วบ่หรือว่าแนวใด
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
โดย
เอ้า คือบุญเปิดเหล้าเข่าบ่หรือว่าแนวใด
บ่แม่นบุญเฮา
บุญละล้านนี่บ่
โดย
อ๋อในเฮือนจะบ่ได้เปิดบ่
ยังบ่เปิดเฮือนเฮา
มื้อใดเปิดเฮือนเจ้า
บ่ฮู้คือกัน
แต่กี้แต่ก่อนก็เคยเปิดบ่ซะ
โดย
ในเฮือนนี่ได้
โดย
อ๋อ แต่ค่ายคือบุญเดือน3อยู่บ้านเฮาหามั้งเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะบุญเปิด อะหยัง ประตูเล่าเข้าบ่
โดย
น้องก็ไปนำกันบ่กับแม่
กินกับเป็ด บ่ไป
เจ้าเอา
อยู่เฮือนเฮา
คิดว่า เนาะพี่น้องเพิ่นสิไปนำพ่อเนาะกับเพิ่นบ่ได้ไปเนาะพอดีว่า
โดย
มาก็ยังมาเจอเพิ่นฮ้องเมื่อกี้นี่คิดว่าเพิ่นบ่อยู่ตึงบ่อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเพิ่นไปอยู่ไปลิ้นเฮือนหมู่เนาะติดตำบักหุ่งว่าซั่น
โดย
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่มื้อนี้นะ
บ่ พักและมื้อนี้
ผักคือว่าผักแบบใด
โดย ก็เมื่อยก็พักและ
เรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังนี่บ่
โดย
เมื่อยเนาะ
โดย วันจันทร์จะถึงนี้เข้าโรงเรียน
วันจันทร์จะไปเข้าโรงเรียน
โดย
เข้าเริ่มเข้าห้องได้อีกบัดนี้
ห้องป.1
เข้าห้องป.1 ใหม่
โดย
ดีใจบ่สิได้เข้าโรงเรียน
ดีใจ
เก่งหลายเก่งหลาย เรียนให้เก่งๆเด้อ
โดย
เพราะว่า น้องเพิ่นเนาะพี่น้องก็ ตอนเข้าโรงเรียนก็บ่ได้เรียนคักแน่หั้นนะเนาะก็เลยอยากกลับไปเรียนอีกรอบหนึงเนาะสบายดีเด้อแม่ตู้ น้าบ่สิไปไสอันนี้ สิไปไส สิไปไสถามเราดู
ชื่อแลมาบ้า
ก็ชอบตุโต
บ่ฮู้
เราบ่ฮู้
โดย
เอาคือว่าเราบ่ฮู้
หูหนวก
อ๋อเราบ่ได้ยิน
โดย
อ๋อหูบ่ได้ยินเนาะ โอเคโอเคแม่ตู้โดย เราบ่ได้ยิน
ไปกันเด้อ
เอาเมียนก่อนเอาเมียนก่อนลูก
โดย
เนาะ ให้เราเมียนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
1 2 3 4 5 6 7
ตะ
8 9 10 11 12 12 โต
อ๋อตีนอันนี้ได้แล้วเนาะ
โดย
ตีนเสาพี่น้องเอ้ยเนาะได้แล้ว12ต้นเนาะ
โดย
ก็คือ เราซื้อแบบ สะสมไว้ได้เลยพี่น้องเนาะซื้อแบบ
โดย
เอาแบบ มีหน่อยก็ซื้อน้อยหั้นนะ ซื้อมาแบบ มากองเมียนแบบนี้เลยเนาะ คันว่าหางบได้ก็คือแบบเพิ่นสิ ตั้งเลยหั้นนะเนาะ
โดย
ไม้อิหยังก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังบ่ครบข้างในเลย
เพื่อสิได้ก็บ่แม่นง่ายๆเนาะทางลาวก็ได้
นี่แหละ14นี่ กับไม้
ตัวได้ชื่อมาใหม่นะใหม่นะ
บ่เสีย นี่
อันนี้บ่
โดยนี่ 14
อ๋อสี ใหม่นี่เนาะ
กับตัวนี้
โอ้ยังขาดหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะอันเฮือนน้องปูพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังวงกบยังบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
ตอนนี้ก็
โดย
ไม้มีนี่ก็อันนี้ก็ยังบ่ได้พอแล้วนี่แป้นปูนี่เนาะ
โดย
แป้นปูนี่ได้นับเบิ่งดูหะเจ้านับเบิ่งดูอีหละ มีเท่าใด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27
นับสิฮอดอัน เออ เออ
28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40
40
โดย
มี40แผ่นหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บ่น่าสิพอคิดว่าเพราะว่ามันต้องสมมุติว่าเราเฮ็ด ใหญ่เติบนี่ก็ต้องใช้หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็แป้น พวกแป้นผ้าแอ้มเนาะ
โดย
หนาอยู่เนาะน้องเนาะ หนาอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่าเราน่าสิเฮ็ดเอาเองพี่น้องจ้างคนปาดหั้นแหละเนาะ
โดย
แม่นบ่จ้างเขาเจ้าปาดให้บ่
โดย บ่แม่นจ้ะเขาปาดแล้วเราซื้อเอา
เขาปาดแล้วเออเขาปาดแล้วอันพ่อเจ้าซื้อเอานำเขาเจ้า
โดย
แต่เช้านี่ ตอนนั้น ก็บ่ฮู้ว่าเราซื้อราคาเท่าใดเนาะพี่น้อง
2 3 4 5 6 7
ก็ซื้ออยู่เนาะแต่ละต้นงามอยู่
8 9 10 11 12 13อยู่
อันนี้ หน้า15บ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
บ่ฮู้คือกัน
เพราะว่าเบิ่ง บ่15ก็20แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใหญ่
เนาะ อันนี้ดีแล้วดีแล้วที่ว่าเราอันซื้อเมียนแบบนี้นะเนาะ
โดย
มัน ใช้เวลาดนไปมันก็สิแห้งเนาะพี่น้อง มันสิแห้งแล้วก็มันก็สิ เวลาเราเฮ็ดเรือนมันก็สิบ่เหี่ยวบ่กรอบหั้นนะ ที่ว่าเรา ซื้อมาแล้วเรากองเมียนแล้วก็ ปะไว้ดนๆหั้นนะพี่น้อง เนาะคะแนนว่าเราซื้อมาน่ะให้เขาเจ้าปาดให้เลยน่ะเอามาเฮ็ดเรือนน่ะมันจะ เวลาดนไปมันจะกรอบอย่างหยังเนาะอันนี้ก็
มันยังอ่อน
แม่นมันยังอ่อนเนาะ
โดย
เราได้ไปแช่น้ำไว้อยู่บ่นี่พ่อเจ้านะ
บ่
บ่ได้แช่เนาะมีแต่เอามาแบบนี้เลยเนาะ
โดย โดย กันจะเฮ็ดเฮือนแล้วเขาแช่น้ำ
ฮะ
คัน เฮ็ดเฮือนแล้วเขาแช่น้ำ เขาแช่น้ำนอง
แช่น้ำไว้ก่อน
โดย
โอ้
ให้มันอ่อนๆ ที่เขาเฮ็ด
เวลาตอกเหล็กตะปูจังเข้า
โดย
เจ้าเคยเห็นบ่
เคย ปลาเขาเฮ็ด
เราไปแช่น้ำก่อน
โดย
เอา คุมื้อนี่บ่ยากแล้วคุมื้อบ่ยากแช่ เพราะ
บ่ฮู้คือกัน
ว่ามัน เป็นเอาเอ้ยเนาะมันก็บ่ยากคุมื้อนี่ฮะน้องปูนาเอ้ยมันมีสว่านนี่ยังเจาะขนาดว่ามันบ่เข้าบ่ยากขนาดบ่ยากไปแช่น้ำแล้วคุมื้อนี่นะ
โอ้ยบ่ได้แช่น้ำตัวนี้โตอ่อนแบบนี้เขาแช่น้ำ
ตัวอ่อนแบบนี้เจ้าจะไปแช่น้ำบ่
โดยบ่ฮู้นำพ่อและคันแค่
โอ้อันนี้น่ะมันแก่นแล้วมันเป็นไม้ตายหลายปีเลยคือพ่อเจ้าเว้าแหล้ว
ไปแช่น้ำก็ได้ โดย
หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ มีงบแล้วก็คือแบบ นั่นแหละ จ้างสร้างเฮ็ดเลยเนาะ
โดย
ค่าสร้างก็ อันก็น่าสิแพงอยู่แหละพี่น้องเนาะเพราะว่า12ต้นนี่ก็ ใหญ่เติบได้เฮือนเนาะ
โดย
มีเบิ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
ช่างตน
12ต้นเนาะ
โดย
คันว่าน้องปูนาปลูกนี่ก็ไม่ใช่บอกอันพ่อเจ้าสิว่าเราสิปลูก
ปู
บ่
คันเฮาว่าอย่าปลุกอยู่นี่
ในใจเจ้าเหรอบ่
โดย
เจ้าจะปลูกอยู่นี่
โดย
ที่เจ้าน่ะฮอดใช่อ่ะปู
นี่ค่ะ
ฮอดต้นหมากฮอดต้นหมากอันพร้าวบ่
บ่โดย
มันก็ต้องปรับใหม่แหละดินนี่ต้องปรับให้มันงามกว่าเก่า
โดย
ให้มันเพียงหั้นนะให้มันเพียงเนาะแต่ว่าก็บ่น่าสิใช้งบหลายดอกพี่น้องเพราะว่าดินเราเพียงเบิดเด้เนาะ ดินเพียงอยู่ เจ้าจะปลูกบ่อนนี้เฮือนเจ้าเนาะ
โดย
บัดเฮาปรับเฮาหยังนี่ ใหญ่เลยแหละพี่น้องเนาะที่นี่นะ
โดย
ฝั่งนี้ก็ มาฮอดพี่เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยมาฮอดพี่ต้นบักชีดาก็มีเนาะ
โดย
โอ้
มีมัน
มีเบิดแล้วปลูกเมียนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ฮอดพี่บ่อยล่ะ
โดย
ฮอดพี่เนาะ
โดย
โอ้กว้าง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  ได้ ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะคัก ก็ดีกว่า ดินที่ว่า มันต่ำสูงหั้นนะพี่น้องเนาะอันเวลาปรับอิหยังนะมันก็สิใช้งบหลายพี่น้องเอ้ยอันนี้นะแค่เฮาไถ เนาะบ่อนที่ว่ามันต่ำคือแบบนี้นะ
โดย
คือให้เพิ่น ดันดินให้มันเพียงเนาะ ดีนะเฮือนเจ้า มันบ่ต่ำบ่สูงปานใดเนาะ
โดย
ดินหั้นนะ บางพื้นที่ก็คือแบบป๊อดโต คือเฮือนน้องเอสนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มัน อันนั้นลีดินก็ค่อยแน่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ใช้ ดินหลายแน่ปรับเนาะ
โดย
แต่ว่าเฮือนน้องปูนี่คือบ่ปานใดพี่น้องเอ้ยสังเกตเบิ่งบ่อนที่ว่าพ่อเราปลูกเฮือนเนาะมันเป็นที่เรียบอยู่ ได้อยู่ได้อยู่เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้เป็นน้องไผซะน้องละ
น้องเฮานี่แหละ
เอาของเจ้านั่นนี่ก็ได้
โดย
ป้อผักเกษตรหลายอีหลีเนาะ โอ้ปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โอ้ปลา
ปลาข่อมีแต่ตัวใหญ่ๆมาจักกัน
โดย
มีบ่ปลาข่อ
มี
ฝั่งนั้นเป็นของกระเจ้าเนาะ
โดยของเฮา
น้ำบ่เคยบกบ่นี่
เคย
นั่นของกระเจ้าหาได้
ของ
เดือนห้าบกบ่
บ่บก
บ่บกเลย
โดยนี่ของเฮานี่บก
บกของเจ้าเนาะเดือนห้าเนาะ
โดย นั่นน้องเฮาอยู่นั่นบ่บก
เอ้า คือว่ามีน้องอีกมีอีกใช่บ่
โดยในครอบครัวเฮานี้แหละ
อ๋อแบบว่า
น้องหมด
เบิดในเฮือนเลย
โดย
ของปู่ของย่าแหละเนาะ
โดย อยู่นั่นก็เฮาปล่อยปลาคือกัน
แม่นบ่
โดยปลานิลหลายๆนี่สินะ
ตัวใหญ่บ่
ใหญ่ซำนี้
โอ้ คักแล้วน่ะ คักๆๆๆปลานิลปล่อยมันก็คักแล้วปลานิลเนาะ
โดยก็ใช้แห่เอาได้
มันก็แซ่บเลยพ่อเจ้าหว่านนะบ่
โดยวันแห่
ได้อยู่เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็ดเราก็หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะจักโตเป็ดเจ้าปูนา
14
14โตเนาะ
โดย
โอ้นี่เด้เนาะ แม่นเบิดบ่นี่น่ะ
โดย เหมือนมันไปเล่นน้ำแน่ นี่ก็ไก่เฮา ไก่ได้ประมาณ 10
งามมะลิตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ตัวนี้งามอยู่
โดย ตัวแม่
เป็ดแม่เนาะ
โดย
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาก็เงียบเหงาอยู่มื้อนี้เนาะ
โดย หมด
กองพื้นแบบ พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิกองแบบนี้เนาะกองพื้นเนาะ
โดย
นี่
ของพื้นแต่เก่านี่
หนูบ่มีบ่แบบนี้
พ่อแม่ บ่มี
แต่เก่าหนูอยากมีเด้ กองพื้นแบบนี้
หนูคือกัน
ฮะ
หนูคือกัน
มีบ่
โดย
หนูน้อยได้
โดย
เพราะว่าเฮากองไม้อยู่กองตารางนี่หนูอิหยังมันก็ต้องมีอยู่แล้วพี่น้องเนาะ
โดย
แต่กี้แต่ก่อนโอ้ยแถวบ้าน กองแบบนี้นะหนูเต็มเลยแบบนี้นะ
บ่เต็มดอก
เจ้าบ่ไปหามานี่นะ
แม่เฮา
แม่เจ้า
โดย
อ๋อ
ฟืนเฮายังบ่เอาเมื่อแต่เดินไม่บิก
อยู่ไสของเจ้า
นั่นอยู่เดินไม่บิกนั่น
อยู่เดินไม่มิก
โดยเอาไว้อยู่นั่นก่อน
เอาเจ้าไปตัดฮะบ่
โดย
อ๋อเป็นอะไรคือบ่ออกมา
เมื่อยว่าได้เอามา
เมื่อย
เลยเอาไว้ให้มันแห้งก่อน
เอาอันนี้ก็ต้น หมากมังกรพี่น้องเนาะ
โดยคันยามมันเป็นดอกงามได้มันออกเลย
ไผเป็นคนปลูกอันนี้
แม่เฮา
แม่เจ้าบ่
โดย
เวลามันเป็นหมากออกได้ลายอยู่บ่ลายอยู่บ่หมากมัน
นี่มันออกแบบนี้
หมากมันลายอยู่บ่
โดยนี่มันออกแบบแตกตัวนี้แล้วมันออก
ใหญ่ส่ำได้หมากมัน ส่ำบ่อันกำปั้นนี่
ใน โดย กลัวนั่นก็กลัวเด้
กลัวอีก
โดย
สีหยังสีหยัง
สีขาว
แล้วปลูก จักปีแหละอีหล่ะปลูกนี่ ฮะ
บ่ถึง โดนแล้วเขาปลูก
โดนแล้วเนาะ
โดย
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะป๊า
คันยามมันเป็นดอกงามเด้
คือสิมากเต็มอยู่แล้วนี่เนาะ
โดย
เวลามันเป็นมานี่ ยามมันเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่คันมันออกอยู่นี่มันแตกตัวนี้แล้วมันออก นี่มันเป็นดอกเลย
เนาะ
ยังน้อยๆยังน้อยๆซ้ำนี่หากมันออก
โดย แม่นบ่
โดย
ไปซะไปหาน้องอีหยังที่ว่าเจ้าเว้าไปหาเราไป
น้องแล
น้องแหล่บ่ให้น้องพาไปครอบครัวน้องแหล่ก่อนพี่น้องเนาะ
โดย โดย
ไว้พ้อกัน EP ใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะจังใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้อง ทีมงานมื้อนี้มีไผเข้ามาหาเจ้าแล้ว
น้าบ่าวนี่แหละเข้ามา
อ๋อไผน่ะบ่าวนี่ไผเอา
บ่าวลาว
อ่ะฮู้อยู่เนาะ
โดย
น้าบ่าวเนาะพี่น้องเอ้ยให้น้องเพิ่นฮ้องน้าบ่าวเอาเนาะ
โดย
ที่จริงกัน เพิ่นน่าสิฮ้องเฮาพ่อก็ได้พี่น้องเนาะเพราะว่ารุ่น
โดย
จักว่ารุ่นเดียวกันกับพ่อเพิ่น <laughs> พ่อเพิ่นว่าอายุ30
โดย
30เท่าใดนะพ่อเจ้าน่ะ
35ยัน36 นั่นนั่นแหละ
ฮะ 35 36เนาะ
โดย
เอาไปพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามเนาะมื้อนี้ก็ได้เข้ามาหาน้อง
โดย
ปูนาเพิ่นพี่น้องเนาะมาก็ได้พ่อเพิ่นจบเจื้อพี่น้องคิดว่าสิบ่ได้พ่อน้องปูได้เนาะได้พ่อแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเด้อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ FC เบิดสุขุทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีไปพี่น้องี
สบายด
โดย